ทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมา กระโดดสวิตเกมนะคะคือมันนานมากเลยนะแบบเนี้ย คือมันหายฮิตกันแล้วหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราจะไป พาพี่ชายไม่ใช่พี่ชายค่ะจะพาเจ้าเหมียวเนี่ย ไป เล่นกันนะคะ ถ้าก่อนทุกคนจะไปเล่นนะคะทุกคนอย่าลืมช่วยกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาน้องแมวไปเล่นด่านกระโดดนะคะ งั้นถ้าพร้อมกันเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน เราจะขี่รถหรือบินไปดี งั้นเราจะขี่จักรยานดีไหมคะ งั้นเราจะบินไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการแบบว่า เอา แผนที่มานะคะนี่ค่ะแผนที่มาแล้วนะคะ ก็ไปตามแผนที่นะคะก็500 เมตรเองนะคะ เดี๋ยวเราจะบินไปนะคะทุกคน คือมันนานมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอซื้อ ขนมของกินของน้องกินก่อนเนาะ สวัสดีจ้าฉันขอซื้อขนมของกินฉันขอซื้อซาลาเปานะคะนี่ค่ะกินอวดร้านไปเลยค่ะอร่อยที่สุดเลยนะคะกินอวดร้านไปแล้วหนึ่งจ่ายเงินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป เลยนะคะทุกคน400 เมตรเองนะคะเดี๋ยวเราไปกัน นะคะ ตอนนี้เราก็เหนื่อยมากเลยนะเจ้าเหมียว เหมียวเจ้าเหมียวน่ารักมากนะคะทุกคน น่ารักที่สุดเลย เฮ้ยทุกคนมันคืออะไรอ่ะทุกคน สีเขียวๆไม่ใช่เขียวละฟ้าอ่อนๆนะคะทุกคน น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราขอข้ามทางม้าลายก่อนนะคะก่อนที่จะไปนะ ยังไม่มีใครมาเหยียบฉันได้หรอก ไม่มีใครมาเหยียบฉันหรอก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นอะไรโอ้โห อันนี้ถ้าจะบอกว่ามันเข้าไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าเราจะแอบไปอย่างเงี้ยหรอแต่ว่าตรงนี้มันก็เข้าไม่ได้ทุกคน เอาอย่างนี้ดีไหมเนี่ยอันนี้มันมีประตูใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้เข้าแล้วก็ กับโกโกวาโกจีเบียสิมิตา อะไรไปอย่างเงี้ยโกโกวาโกจีเบียสิมิตา เฮ้ยเขาปั้นตุ๊กตามาได้ยังไงทุกคนสวยมาก ใครเป็นคนสร้างนะอยากให้คนสร้างมาเม้นจังเลย สวยมากโอ้โหเราไปยืนบนตัวโกโกวาได้ด้วยนะคะ สวยมากน้องน่ารักด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะซูมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเรายืนบนตัวน้องโกโกวาได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะน้องโกโกวาน่ารักมาก อันนี้เหมือนแบบว่าเราตัวจิ๋วเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ย เราก็ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ แต่เราอยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรอะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะว่างเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้กันเลยนะคะว่ามันมีอะไรนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นอะไรด่านแกะน้ำตาลใช่ไหมล่ะ แกะน้ำตาลอึบโอ๊ย ข้อความมันเยอะมากเลยนะคะ ถ้าจะส่งมาถึงเรานะคะ อันนี้เป็นด่านแกะน้ำตาลเหรอ อุ๊ย เจ้าเหมียว ฉันขอโทษนะที่ฉันปล่อยเธอ เอาล่ะทุกคน อันนี้เป็นอุ๊ยเหมือนสไลเดอร์มาก แต่ว่ามันเป็นอะไรนะ เขามันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครอยากให้เรา แบบว่า รีวิวไอเดียอะไรหรือบ้านของใครก็ส่งไอเดียมานะ อยากให้แบบว่าไปหาบ้านของใครก็ส่งไอเดียมานะคะ ในคอมเมนต์นะ อันนี้เป็นด่านกระโดดอะไรอ่ะ ด่านกระอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย มันเหมือนจริงมาก แล้วข้างล่างเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราลองกระโดด ลงไปดูกันนะคะ โอ้โห แล้วถ้าเราตกไปเราก็ไม่ตายนะคะทุกคน อันนี้เขาสร้างเหมือนจริงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมกันนะคะ อึ๊บอะชึบอะชึบเอ้ย อะชึบ เราต้องกระโดดไปบ้านที่แบบว่าบางๆเหรอ เราจะทำการเล่นเกมทิปกันนะคะ นี่นะคะเกมทิปค่ะ เขาไม่สร้างอะไรเยอะเนาะ นี่ทุกคน เย้ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้สร้างไอเดียอะไรนะคะ สร้างแบบว่าใครอยากให้แบบว่า อยากให้เราเนี่ยเห็นบ้านของใครนะ ก็ส่งไอเดียมาที่คอมเมนต์ได้นะคะ บาย